พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู เรื่องของการเงินครับ ชาวลัคนาราศีธนูในภพกดุมภะตรงนี้นะครับ ไม่มีดาวนะ แต่ว่าได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูตรงนี้ ก็ส่งผลให้เรื่องของการเงินเนี่ย อาจจะได้ไม่มีเรื่องอะไรที่หวือหวาชัดเจนนักนะครับ รวมไปถึง อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่เสียหายนะครับซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็มีเกณฑ์อาจจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถลายานพาหนะก็เป็นได้นะครับ ในภาพรวมเรื่องของการเงินก็ถือว่าไม่ได้เสียหายรุนแรงนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของการงาน การงานในภพกัมมะตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า มีดาวราหูเล็งอยู่นะครับ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูตรงนี้ด้วยนะ ส่งผลให้เรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังจะมีนะครับสภาวะที่